เสียงอ่านหนังสือธรรมะ บันทึกกรรมสนอง รัชกาลเสียนฟง ปีที่ 5 มีชาวเมืองกุ้ยโจวแซ่หวงท่านหนึ่ง สอบได้ราชบัณฑิต ทางการส่งไปเป็นนายอำเภอที่อำเภอสู้หนิง หลังปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอ ทุกครั้งที่นายอำเภอหวงนั่งบัลลังก์ตัดสินคดีความ จะประกาศว่า ข้าพเจ้าชาติที่แล้ว ช่วงรัชกาลเจียชิ่ง เคยรับหน้าที่เป็นนายอำเภอสู้หนิง เคยตัดสินคดีหญิงชนบทนางหนึ่ง เนื่องจากเป็นโรคท้องบวม แต่ถูกครอบครัวสามีฟ้องร้องว่ามีชู้ และท้องกับคนอื่น ช่วงพิจารณาคดีข้าพเจ้าหลงเชื่อคำพูดของยามเฝ้าประตู ตั้งโจทก์สอบสวนเป็นคดีท้องกับผู้อื่น ทำให้หญิงนั้นอับอายใช้มีดผ่าท้องตัวเองเพื่อพิสูจน์ความจริงจนตาย ทุกครั้งที่ขึ้นพิจารณาคดี นายอำเภอหวงต้องประกาศเช่นนี้เป็นประจำ แต่หลังจากพิจารณาคดีเสร็จ นายอำเภอเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะเป็นปกติ เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ที่ปรึกษานายอำเภอรู้สึกแปลกประหลาด จึงสั่งพนักงานบรรณสารตรวจค้นคดีเก่าก่อน ว่ามีคดีดังกล่าวจริงหรือไม่ มีพนักงานสูงอายุท่านหนึ่งตอบว่า มีคดีเช่นนี้เกิดขึ้นในรัชสมัยเจียชิ่งจริง ช่วงนั้นข้าพเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่มรับตำแหน่งอารักษ์เห็นเหตุการณ์นั้นจริง เมื่อเลขานายอำเภอนำเอกสารหลักฐานต่างๆออกมาตรวจสอบ เรื่องราวทุกคำพูดก็ตรงกับคำประกาศของนายอำเภอหวง เรื่องนี้รู้ถึงหูรองผู้การท่านหนึ่ง สงสารนายอำเภอหวงซึ่งเป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถ จึงสั่งให้อาจารย์โรงเรียนหลวงท่านหนึ่งไกล่เกลี่ย และคลี่คลายคดีความบาดหมางชาติก่อนของนายอำเภอ อาจารย์โรงเรียนหลวงจึงเขียนฎีกา เผาทูลยมบาล และให้นายอำเภอตั้งป้ายวิญญาณเซ่นไหว้ นางผีอาฆาตตลอดชีวิต ปรากฏนางผีตนนั้นอาศัยร่างของนายอำเภอพูดออกมาว่า ยมโลกจะเคารพนับถือต่อหญิงพรหมจาริณี และลูกกตัญญูเป็นที่สุด นายอำเภอหวงฟ้าลิขิต ต้องสอบได้ราชบัณฑิต3ชาติ ปัจจุบันก็ได้เป็นขุนนางไปแล้ว2ชาติ ชาติหน้ายังจะสอบได้ราชบัณฑิตอีก เนื่องจากเด็กหนุ่มท่านนี้เป็นลูกกตัญญูยิ่ง ฉะนั้นยมโลกจึงไม่ทอนอายุไขเขา เพียงแต่ตัดทอนลาภยศวาสนา มิฉะนั้นคนคนนี้คงต้องตายโหงไปแล้ว เรื่องจะยุติเรื่องราวบาดหมางคงทำไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของยมโลก อาจารย์หลวงฟังเช่นนี้ก็จนปัญญา ต่อมาในอำเภอหวงลาออกจากราชการไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือ ปัจจุบันยังสอนหนังสือสร้างกุศลอยู่ตามชนบท น่าเสียดายเนื่องจากตัดสินคดีผิดของหญิงพรหมจาริณีท่านหนึ่ง มีกรรมถึง3ชาติ สอบได้ราชบัณฑิตแต่ไม่สามารถเป็นขุนนาง ยังโชคดีที่คนแซ่หวงนี้มีจิตกตัญญู จึงรอดพ้นจากการถูกฆ่าชีวิต ถึงไม่กตัญญูกรรมเก่านี้จะสนองอย่างไรยังมิทราบ ส่วนครอบครัวสามีที่ใส่ร้ายนางและคนเฝ้ายามที่รับสินบนแล้วแซงเป็นพยานมาใส่ร้ายนาง โทษกรรมจะเป็นเช่นใดไม่นึกคงต้องทราบว่าสาหัสสากรรจ์ โบราณกล่าวว่าหมื่นบาปกามราคะมาเป็นหนึ่ง ผู้ที่ดำรงตำแหน่งขุนนางควรยึดเรื่องนี้เป็นครู ตำบลเฉาเอ๋อในมณฑลเจ้อเจียง มีคนแจวเรือ ชื่อเซินต้าเหมา เซินต้าเหมาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต กำเนิดบุตรชายสองหญิงสอง เป็นครอบครัวที่พอจะมั่งคั่ง มีกินมีใช้ เซินต้าเหมามีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อตงต้าเหวย บ้านอยู่ตำบลใกล้เคียงซั่งซันจางเจี้ยปู้ สองครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวอย่างเช่นเครือญาติมาเป็นเวลา10 กว่าปี เรื่องเกิดเมื่อวันแรม9ค่ำของเดือน12รัชกาลถงจื้อ ปีที่3 ตงต้าไปธุระเยี่ยมญาติที่ตัวเมืองเซาซิง ขากลับเนื่องจากเป็นเวลาใกล้ค่ำ เดินทางไม่ถึงบ้านจึงแวะมาพักค้างคืนอยู่ที่บ้านเซินต้าเหมา ในคืนนั้นช่วงเข้านอน ตงต้านำถุงย่ามสัมภาระที่ติดตัวมาวางไว้ใต้เตียง แล้วนอนหลับถึงสว่าง รุ่งเช้าหลังทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ตงต้าแบกถุงย่ามล่ำลาเจ้าของบ้านแล้วเดินทางกลับบ้าน เมื่อเดินทางมาประมาณครึ่งลี้ ตงต้ารู้สึกย่ามเบาผิดปกติ ฉงนใจจึงเอามือล้วงเข้าไปในย่าม ปรากฏถุงเงินที่มีเงิน30ตำลึงและจดหมายของญาติมิตรที่ฝากถึงครอบครัวเขาได้อันตรธานหายไป ตงต้าตกใจมากรีบวกกลับไปยังบ้านเซินต้าเหมา ถามหาความจริง ครอบครัวเซินต้าเหมาก็ตกใจ หลายคนช่วยกันค้นหาทั่วบ้านก็ไม่ปรากฏมีถุงเงินตกหล่นอยู่ในบ้าน ตงต้าจนปัญญาได้แต่เดินกลับอย่างเคืองแค้น ระหว่างทางตงต้ายิ่งคิดยิ่งเจ็บใจยิ่งกังวล เพราะเงินที่สูญหายไปนั้น ล้วนเป็นเงินพร้อมจดหมายของญาติมิตรที่จะฝากกลับบ้านใช้จ่ายในช่วงตรุษจีน เวลานี้เงินถูกเขาทำสูญหาย พวกญาติมิตรตรุษจีนจะทำอย่างไร ตัวเองจะมีหน้าไปพบญาติมิตรได้อย่างไร จะให้คำตอบเขาอย่างไร ยิ่งคิดยิ่งโกรธ ยิ่งคิดยิ่งแค้น สุดท้ายตัดสินใจเอาตัวเองไปผูกติดกับก้อนหิน แล้วอุ้มก้อนหินกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย วันรุ่งขึ้นวันแรม11ค่ำของเดือน12ราชการถงจื้อปีที่3ศพตงต้าลอยขึ้นอืดที่หมู่บ้านซานเมี่ยวในแม่น้ำ ชาวเอ๋อห่างจากตำบลชาวเอ๋อ3 ลี้ คนไปแจ้งให้ครอบครัวตงต้าทราบต่างก็ไม่รู้สาเหตุของการตาย ปีถัดมาวันแรม8ค่ำเดือนอ้ายอากาศทั่วตำบลชาวเอ๋อร้อนอบอ้าวผิดปกติหลังเที่ยงเมฆดำเกิดทั่วสี่ทิศของตำบล ตกบ่ายฝนฟ้าคะนองพายุฝนมุ่งหน้าไปยังบ้านของเซินต้าเหมา ต่อจากนั้นเกิดสายฟ้าผ่าเปรี้ยงไปยังหลังคาบ้านเซินต้าเหมาพร้อมกระชากลูกสาวคนโตของเซินต้าเหมาออกมากลางถนนถูกฟ้าผ่าคุกเข่าตายณกลางถนนคนแห่กันไปดูปรากฏศีรษะคนตายมีรูเท่าก้านธูปผ่าทะลุมาถึงหน้าอกส่วนเซินต้าเหมาเห็นฟ้าผ่าลูกสาวตัวเองตกใจวิ่งเข้าหาเตาไฟเห็นที่เตาไฟมีรอยแตกแยก ปรากฏมีจดหมายและเงิน30ตำลึงที่ญาติมิตรตงต้าฝากตงต้านำกลับบ้าน เขาจึงรู้ว่าที่แท้เงินของตงต้าสูญหายคือฝีมือของลูกสาวคนโตของเขาเป็นผู้กระทำ ฉะนั้นลูกสาวของเขาถูกฟ้าผ่าตายเป็นโทษทัณฑ์ที่ลูกสาวเขาควรจะได้รับ หลังจากเจ้าหน้าที่ทางการชันสูตรศพเรียบร้อยเรื่องราวนี้ก็ระบือไปทั่วทั้งเมืองแล้ว เรื่องที่บันทึกนี้ล้วนเป็นเรื่องจริงที่ข้าพเจ้าเห็นกับตาจึงขอฝากต่อชาวโลกผู้ที่มีจิตละโมบการเห็นแต่ผลประโยชน์ตนเองไม่คำนึงถึงความเสียหายของผู้อื่นนั้นควรงดเว้นเสีย บันทึกโดยอูฝูไท ตระกูลหลี่ที่อาศัยอยู่ทางถนนเซี่ยซาของตำบลเฉาเอ๋อเป็นตระกูลใหญ่มีลูกหลานมากมาย ในตระกูลนี้มีแซ่หลี่คนหนึ่งสมมุติชื่อว่าหลี่โม่ อายุ30กว่าปีทำการเพาะปลูกเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งพึ่งพาตนเองมีกินมีใช้ไม่สนใจลาภยศชื่อเสียงจนคนในละแวกนั้นขนานนามเขาว่าเทวดาเดินดิน อยู่มาวันหนึ่งหลี่โม่จู่ๆทุบโต๊ะกระแทกเก้าอี้ร้องเสียงเอะอะโวยวายว่า จะมาทวงชีวิตจะมาทวงชีวิต ว่าแล้ววิ่งเข้าหลังบ้านถือมีดจะฆ่าตัวตายญาติมิตรเพื่อนฝูงเห็นเช่นนั้นรีบเข้าไปห้ามปรามแต่เขามีแรงมหาศาลหลายคนเข้าไปยังสยบเขาไม่ลง อยู่ในระหว่างยื้อยุดฉุดกระชาก หลี่โม่จะร้องเสียงเกลี้ยกล่อมว่าความจริงข้าไม่ต้องตายแต่เจ้าไปใส่ร้ายข้าต่อหน้าโจรกบฏ ทำให้ข้าถูกพวกโจรถอยฆ่าตายอย่างน่าสังเวช เมื่อข้าถูกปองร้ายคนในครอบครัวข้าล้วนตายตามไปกับข้า เหตุเพราะคนนี้แท้ๆ ข้าฆ่าทั้งครอบครัว แค้นนี้จะไม่ชำระได้อย่างไร เวลานี้ข้าสืบหาคนคนนี้มาเกิดที่นี่ ข้าได้รับอนุญาตจากยมบาล ให้ข้ามาทวงชีวิตคืน ข้าได้รวบรวมญาติมิตรเพื่อนฝูง วันนี้มาร่วมกันทวงชีวิตกับคนคนนี้ พวกเจ้าจะมาช่วยเขาไม่มีประโยชน์ หลีกไป คนในครอบครัวและญาติมิตรหลีโม่ เห็นเป็นผีอาฆาต มาอาละวาดต่างคุกเข่าลงไปกราบไหว้ บ้างเสนอเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่อสลายความแค้น บ้างเสนอทำทักษิณานุปทาน สวดอภิธรรมให้เพื่อสลายความแค้น อาการหลีโม่สงบลง หลีโม่ก็พอรู้สึกตัว ทุกคนค่อยคลายกังวล หลีโม่บอกกับญาติมิตรว่าไม่ต้องดูแลเขาอีก แต่ละวันยังมีเพื่อนฝูงญาติมิตรเฝ้าใกล้ตัวหลีโม่ถึง 4-5 คน วันหนึ่งหลังอาหารเที่ยง ญาติมิตรเฝ้ายามไม่เข้มงวด หลีโม่ร้องเสียงหลงว่าช่วยด้วย แล้วปลีวิ่งออกนอกบ้านเร็วดุจสายฟ้า ญาติมิตร 4-5 คนวิ่งตามเข้าไปฉุดกระชาก ต่างถูกเหวี่ยงจนหกล้ม หลีโม่วิ่งจากถนนเซี่ยซามุ่งไปยังไปกวน ระหว่างทางปากก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยตลอดเวลา เวลานั้นพอดีพบกับผู้มีพละกำลังมหาศาลผู้หนึ่ง ชื่อซุนชี เดินมาจากไปกวน เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ก็เข้าไปขัดขวางและจับตัวหลีโม่ไว้ แต่ที่ไหนได้ ถึงชุนซีที่มีฉายากำลังพันช่าง หลีโม่ก็พยายามจนดิ้นหลุด ซุนชีคว้ากระจุกผมของหลีโม่ไม่ยอมปล่อย แต่หลีโม่ก็กระชากจนผมหลุดออกจากหนังศีรษะทั้งกระจุก วิ่งรีตรงดั่งธนู หลุดจากเกาทัน พุ่งกระโจนลงกลางแม่น้ำจมน้ำตาย เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัชกาลกวงสี่ปีที่ 15 ที่หังเหวียนมีร้านขายแพรไหมอยู่ร้านหนึ่ง เปิดกิจการมาหลายสิบปีแล้ว เจ้าของร้านวัยเลย50เป็นคนจิตอกุศลไร้ความเมตตา หลายปีก่อนที่ละแวกร้านเกิดอัคคีภัยเพลิงจวนลามมาถึงบ้าน แต่หลังร้านแพรไหมนี้มีบ้านครอบครัวยากจนบ้านหนึ่งอาศัยอยู่ ทั้งครอบครัวมี3ชีวิต อาศัยรับจ้างซักรีดเสื้อผ้า และพึ่งพาเส้นทางเล็กข้างร้านเป็นทางสัญจรเข้าออก เมื่อเกิดไฟไหม้ ครอบครัวยากจนตะโกนเรียกเจ้าของร้านแพรไหมให้เปิดประตูให้เขาหนีไฟ แต่เจ้าของร้านแพรไหมไม่เพียงไม่เปิดประตู ซ้ำยังขวางของขวางประตูไว้ป้องกันการเขาพังประตูตัวเอง ก็เอาแต่ขนย้ายสินค้าในร้านจนหมดหลังไฟสงบ ปรากฏครอบครัวยากจน3ชีวิตถูกไฟคอกตายอยู่ในกองเพลิง เวลาผ่านไป1 ปีเจ้าของร้านแพรไหมเกิดเสียชีวิตอย่างฉับพลัน มีอยู่คืนหนึ่ง ลูกชายเจ้าของร้านแพรไหมได้ฝันเห็นพ่อเขามาพูดกับเขาว่า ข้าเห็นชีวิตคนจนเป็นผักปลา ทำให้ครอบครัวยากจนหลังบ้านต้องตายในกองเพลิง โยมบาลไม่ให้ข้ามาเกิดเป็นมนุษย์อีก เวลานี้ให้ข้าไปเกิดในครรภ์สุกรที่ครอบครัวชาวนานั้น หมูที่คลอดออกมาทั้งหมดมี4ตัว แต่ในนั้นมีตัวหนึ่งลายจุดขาวดำ คือตัวข้าพเจ้า จงไปซื้อหมูตัวนั้นกลับมาเลี้ยง ข้าจึงสามารถหนีพ้นจากการถูกจับไปเชือดเฉือน พูดจบก็ร้องไห้ ลูกชายเจ้าของร้านแพรไหมตกใจตื่น รู้สึกความฝันคล้ายกับความเป็นจริงยิ่งนัก จึงไปตามที่อยู่พ่อบอกในฝัน ปรากฏว่ามีหมูลายจุดจริง เมื่อหมูลายจุดเห็นลูกมาก็ร้องเสียงลากยาว ทำท่าทางอย่างน่าสงสาร ลูกชายเขาเห็นเช่นนั้นจึงให้ราคาสูงแก่เจ้าของหมู แล้วซื้อหมูตัวนั้นกลับไปเลี้ยงที่บ้าน ลูกชายเจ้าของร้านแพรไหมเปิดห้องห้องหนึ่งไว้เลี้ยงหมูโดยเฉพาะ และจ้างคนงาน2คน มีหน้าที่คอยปฏิบัติรับใช้หมู อาบน้ำให้หมู นำข้าวปลาอาหารให้หมูกินดังเช่นปฏิบัติต่อบิดา ช่วงเจ้าของร้านมีชีวิตอยู่ เขาเป็นคนชอบกินเหล้าและสูบยา ลูกเจ้าของร้านก็ปฏิบัติต่อหมูเช่นกัน วันๆให้อาหารแล้วต้องให้เหล้าหมูกินจนหน้าแดง ต่อจากนั้นให้สูบยา คนใช้จะเอาบ้องยายัดเข้าไปในปากหมู หมูก็ฮูฮูดูดยาเข้าคอ ลูกชายร้านแพรไหมปฏิบัติเช่นนี้เป็นเวลาหลายปี มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าหมูมาเข้าฝันอีกและพูดว่า ข้าชาติที่แล้วบาปกรรมหนักหนา จึงต้องถูกทำโทษมาเกิดเป็นสัตว์ ชาตินี้ยังได้เจ้าเลี้ยงดูกินอยู่ไม่ต่างจากคน แต่การเสวยสุขเช่นนี้มีแต่เพิ่มโทษทัณฑ์ให้แก่ข้า ต่อจากนี้ไปเรื่องอาบน้ำกินเหล้าสูบยาควรงดหมด เพียงให้อาหารกินอิ่มอย่างเดียวก็เพียงพอ หมูตัวนี้ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ และเรื่องเรื่องนี้ก็รู้ไปทั่วนครหางโจว